สวัสดีค่ะ บริษัท GreenVCI นะคะ วันนี้เราก็จะพูดถึงข้อจำกัดของตัว VCI POWDER GVP หนึ่งร้อย กันค่ะ ซึ่งการใช้งานนะคะ ก็จะนำไปทดสอบรอยรั่วด้วยกระบวนการ test น้ำในแท้งเหล็กหรือ boiler ขนาดใหญ่นะคะ และข้อจำกัดที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะคะ ก็คือการเกิดคราบขาวบนแผ่นเหล็กหรือชิ้นส่วนโลหะค่ะ ในกรณีที่ลูกค้านำชิ้นส่วนโลหะไปชุบหรือจุ่มในน้ำที่มีส่วนผสมของ VCI POWDER นะคะ เพื่อที่จะนำไปจัดเก็บหรือพักเพื่อเข้าสู่กระบวนการผลิตถัดไป เรามาดูกันค่ะว่าการเกิดคราบขาวนะคะ จะเกิดขึ้นในกี่ชั่วโมง หลังจากที่เรานำชุบน้ำและพักทิ้งไว้ค่ะ
ไป
เพื่อรอเข้าสู่กระบวนการผลิตถัดไป ขั้นตอนของเราก็คือง่ายๆเลยค่ะนำแผ่นเหล็กนะคะ ไปชุบน้ำที่มีส่วนผสมของ VCI POWDER ค่ะ แล้วก็นำไปสลัดเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มาตั้งทิ้งไว้กลางแจ้งค่ะ และก็จับเวลาการทดสอบหนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ จากที่เห็นในภาพเลยค่ะ แผ่นเหล็กยังไม่มีการเกิดคราบขาวเกิดขึ้นนะคะ และทุกอย่างยังคงเป็นปกติเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาลองจับเวลาอีกสามชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูผลกันอีกทีค่ะ ครบสามชั่วโมงแล้วมาดูกันค่ะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง จากที่เห็นนะคะ แผ่นเหล็กค่ะ เริ่มมีการเกิดคราบขาวเล็กน้อยบนแผ่นนะคะ อันนี้ก็ทำให้เห็นถึงว่าระยะเวลาการเกิดคราบขาวอะค่ะ ใช้ระยะเวลาประมาณ สี่ ชั่วโมง อาจจะเหมาะสำหรับกระบวนการผลิตระยะสั้น หรือผู้ที่ไม่ซีเรียสในเรื่องของคราบบนแผ่นเหล็ก ซึ่งคราบขาวนี้นะคะ ก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายเลยค่ะ โดยแค่เช็ดหรือถูเพียงเท่านั้นค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์ป้องกันสนิม สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางติดต่อท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ